พระอาจารย์มันท่านปฏิบัติดีตื่นที่สามที่สี่แล้วเข้าที่ทางจงกรมชาวออกบินทบมาธิโรดญาติโยม ฉันเสร็จเดินจงกรมและทำเพียรภาวนาถึงเที่ยงพักพอรื่นร อบรมในยามเย็นส่วนพระและเห่นนั้นหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปคอยให้โอวาทสซอนูบายให้มีหลักใจบังเพ็ญภาวนาทั้งยืนเดินนอนนั่งทุกเวลาคอยระวังกิเลสตัณหา วาอย่ายอมสละธรรมสัทธาวิรยิยะสติสมาธิปัญญาคือพลาธรรมาที่ท่านนำมาสั่งสอน จงทำให้แน่นอย่าแคลนคลอนจะพ้นทุกแนนอนจงมันกระทำพระพุทธองค์ก็ทรงพร้ำตรัสไว้จงจำน้อมนำใส่ใจอยา่าแ้้กเลสทั้งหลายอยา่านึกพรันวันวาย ฉัเนเ้นให้ชนะใจตนส่วนพวกนาคนั้นก็มีมากมายเหล่าเทพทั่วไปทั้งเบื้องล่างเบื้องบนท่านคอย รับไม่สาบสนแบ่งเวลาไม่ป่าบนเป็นระยะไปห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งท่านเมตตาคำหนึ่งถึงเทพทั้งหลายมาฟังทำกันมากมายหากจะมาเวลาไหนา ท่านพระอาจารย์มั่นท่านมีความรู้ความละเอียดแห่งปริจิตวิชาคือการกำหนดรู้ใจของผู้อื่นและเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆมาแต่สมัยอยู่ถ้ำสาริกาตลอดมาและมีความชํนานาญกว้างขวางขึ้นเป็นลำดับอาจจะพูดได้ว่าแทบไม่มีประมาณขอบเขตก็ว่าได้ขณะที่ท่านแสดงธรรมเพื่ออบรมพระเนนอยู่นั้นถ้ามีรายใดคิดเปะปะออกนอกลู่นอกทางไปบ้างขณะนั้นแหลเป็นต้องได้เรื่อง และจะได้ยินเสียงเทศแปลกๆออกมาทันทีซึ่งก็ตรงกับความคิดที่ไม่มีสติของรายนั้นๆทุกครั้งเพียงแต่ท่านไม่ระบุชื่อออกมาเท่านั้นเพราะท่านยังจําเหตุการณ์เรื่องถัวตาที่ชายเขาถ้ำสริกาไม่ลืมเลือนรำรที่ท่านสั่งสอนอย่างอาจหารและออกหน้าออกตาแก่บรรดาสิทธิ์อยู่เสมอได้แก่พละธรรมหคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาโดยให้เหตุผลว่า ผู้ไม่เหินห่างจากธรรมเหล่านี้ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ขาดทุนล่มจมความเจริญก้าวหน้าจะเกิดไปโดยลำดับธรรมเหล่านี้คือเครื่องมือเตรียมพร้อมในการรบพุ่งชิงชัยระหว่างกิเลสกับธรรมเพื่อความชนะเลิศคือวิมุตต์พระน,นิพพานอันเป็นหลักเขตแดนมหาชัยที่ปรารถนาที่พระองค์ประทานไว้เพื่อโลกและเพื่อความพ้นทุกขอย่างแท้จริงส่วนญาติโยมนั้น ท่านยกธรรมมาแสดงให้เหมาะสมกับภูมิของผู้มาฟังมีทานศีลภาวนาเป็นต้นอำนาจแห่งการให้ทานทำให้ผู้มีใจชอบบริจาคเกิดความเคยชินต่อนิสัยจนกลายเป็นผู้มีฤทธิ์บันดาลไม่ให้อดอยากในภพที่เกิดในกำเนิดที่อยู่นั้นด้านศีลและภาวนาท่านพระอาจารย์มั่นแสดงได้อย่างทราบซึ้งไพเราะจับใจยิ่งนักประกอบกับท่านปฏิบัติได้ดีจริงๆ รู้จริงเห็นจริงย่อมเป็นสิ่งยืนยันทำให้ผู้มารับฟังเกิดความยึดมั่นประทับใจอย่างสุดซึ้งไปตามๆกันส่วนเหล่าเทพทั้งหลายทั้งเบื้องบนเบื้องล่างและเหล่าพญาน,นาคจะมาฟังธรรมท่านในคืนใดตกตอนเย็นๆท่านจะรู้ล่วงหน้าก่อนแล้วทุกครั้งไปและต้องคอยเตรียมตัวต้อนรับล่วงหน้าเช่นกัน